หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์มาถึงวัดศรีชมชื่นแล้ว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และในขณะนี้กำลังทำวัดและเทศนาธรรม ภาพแห่งความปลื้มปิติยินดีในบุญที่ทำได้ยาก ธุดงค์เท้าเปล่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระครูภาวนา ธรรมโคสิทธิ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ถวายน้ำปานะ แด่หลวงตาบุญชื่น บนเส้นทางธุดงค์ที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย กราบอนุโมทนาบุญทั้งสองท่าน สาธุ